ไผ่คือหนึ่งในสินค้าทางเกษตรเป้าหมายที่จังหวัดชลบุรีต้องการผลักดันให้เป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ของจังหวัดชลบุรี ตามแนวทาง BCG โมเดล ซึ่งกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนไผ่ไปสู่เป้าหมายที่วางไว้จำเป็นต้องเพิ่มองค์ความรู้ในการพัฒนา ต่อยอดให้กับเกษตรกร รวมไปถึงเพิ่มช่องทางการตลาด แนวคิดในการพัฒนาเชิงธุรกิจ เพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร
เราก็จะเชื่อมโยงนำไผ่นะคะ มาทำเป็นในรูปแบบ BCG โมเดลนะคะ
สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดชลบุรี ในฐานะที่เป็นหน่วยงานผู้แทนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดชลบุรี ร่วมกับมหาวิทยาลัยบูรพา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก และมูลนิธิคลังสมองสหกรณ์ไทย ตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนากำลังคน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมี process อยู่ว่าทำยังไงถึงให้ร่างกายของวัวเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จากใบไผ่และก้านอ่อนได้
เนื้อไผ่มันต้องหมักด้วยตัวมันเอง นั่นหมายความว่าไผ่แห้งๆเนี่ยจริงๆไผ่มันไม่แห้งมันมี moisture 60%
จึงได้จัดทำโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการรักษาพัฒนามาตรฐานพันธุ์ไผ่และการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากไผ่ขึ้น ที่ศูนย์วิจัยชุมชนพันธุ์ไผ่เศรษฐกิจตำบลเกษตรสุวรรณในพื้นที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี ระหว่างวันที่ 20-21 พฤศจิกายน เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรม ที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการปลูกและรักษาคุณภาพมาตรฐานพันธุ์ไผ่รวมทั้งสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่สินค้าแปรรูปผลิตภัณฑ์จากไผ่ทั้งยังเป็นการยกระดับความรู้ของเกษตรกรผู้ปลูกไผ่ ผู้ประกอบการเกษตรและเกษตรกรที่สนใจ ให้สามารถดำเนินงานพัฒนามาตรฐานพันธุ์ไผ่แปรรูป ผลิตภัณฑ์จากไผ่สู่สินค้าเกษตรมูลค่าสูงได้อย่างยั่งยืน อันจะนำมาสู่การเพิ่มอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจ และยกระดับรายได้ของประชากร การสร้างความมั่นคงทางอาหารเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต และการสร้างความยั่งยืนของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่อไปในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรี ตามวิสัยทัศน์ในการพัฒนาจังหวัดชลบุรี เมืองนวัตกรรมชั้นนำ สร้างสรรค์เศรษฐกิจใหม่ สู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างสมบูรณ์และยั่งยืน